สวัสดีครับ FC ทุกๆท่านในช่องของเขยอีสานใต้ครับ วันนี้ผมเขยอีสานใต้ครับ อยู่ที่ทุ่งนาครับ ก็คือมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันของพี่ปุ่นครับขับมอเตอร์ไซค์วิ่งเข้ามาเลยครับ วันนี้ก็คือบรรยากาศท้องทุ่งนาที่อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ ที่บ้านผมครับ วันนี้พี่ปุ่นเองก็มาแต่เช้าครับ ก็คือมาเลี้ยงปลามาดูแลสวนครับ แล้วก็ มาไถนาครับ เตรียมพืช แล้วก็ ดูแล สวนครับตามอัตภาพครับสำหรับพี่ปุ่นเองครับ พี่ปุ่นสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ วันนี้พี่มาทำอะไรพี่
ถอนกล้าเดี๋ยวจะทำโครงการเลี้ยงปลาด้วยด้านนาด้วย
อ๋อมาแต่เช้าเลยเนาะพี่เนาะ
มาแต่เช้ามีเตรียมขุดไว้แล้ว
อ๋อก็คือ เป็นโครงการ
โครงการคิดเองแหละ
อ๋อก็คือ
คือ มีสระแล้วสระมันลึกมาหาปลากินไม่ได้ไง
ครับครับ
นี่มันเราท้าทำมันไอ้ที่ตื้นๆใช่ไหม
ครับ
เราอยากกินเมื่อไหร่เราก็ได้กินอย่างเงี้ย
อ๋อก็คือจะทำเพิ่ม
ครับ
ครับก็คือทำตรงนี้เลยใช่ไหมพี่
ทำตรงนี้เลยน้ำก็ไม่ท่วมนี่มันปลอดภัยกว่าด้วย
อ๋อ ครับครับวันนี้พี่มาแต่เช้าเลยเนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับ ข้าวก็เหลืองอลามเลยเนาะพี่เนาะ
ก็ <laughs> เริ่มลึกแล้ว
<laughs> ครับ โอเคครับสดชื่นเนาะพี่เนาะ
ครับ
ท้องทุ่งนาบ้านเราครับ ดินดีน้ำดีเนาะ
ครับน้ำไม่ต้องห่วงสมบูรณ์
ครับ ใช่น้ำมีน้ำเขื่อนตลอดปีเนาะพี่
ครับ
ครับแถวบ้านผมครับอุดมสมบูรณ์ตลอดครับแต่ช่วงนี้ก็ติดปัญหาเรื่องชายแดนนี่แหละเนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับมีเรื่องเดียว
อย่างเดียว
โอเคครับพี่ วันนี้ตัวผมเองก็ มาหาพี่ปุ่นก็คือมาตามแนวทางความฝันโค้งสุดท้ายเนาะ
ครับ
ครับพี่ปุ่นฝันหรือยังครับพี่
วันแล้วครับ
โอเคครับเดี๋ยวให้พี่ปุ่นเล่าเรื่องราวความฝันที่พี่ปุ่นฝันในรอบนี้เนาะให้ FC ได้รับชมรับฟังหน่อยเนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับโอเคครับ ครับพี่ปุ่นฝันว่ายังไงบ้างครับพี่
ก็ฝันว่าได้แต่งงานครั้งที่สอง <laughs> มาก็โอ้โหแขกมาที่บ้านเต็ม เราก็เดินมาเนาะมาถึงบ้านเอ้าทำไมแขกเขาทำอะไรกันเต็มตีหมูมีตีหมูกันกระกรึกอยู่ที่บ้าน
ครับ
เอ้า แล้วมีผู้หลักผู้ใหญ่มีไอ้อะไรล่ะเขาเป็นอาจารย์ด้วยอาจารย์พิธีนะเขาจะมีอาจารย์พิธีด้วยการแต่งงานสวดขวัญน่ะ
ครับ
มาเขาก็เตรียมตัวสวดขวัญแล้วบอกเมื่อไรจะมาทีเขารอกัน <laughs> เขาทำอะไรเลยบอกก็จะให้แต่งงานก็บอกเอ้าก็แต่งงานไปแล้วจะแต่งงานอีกให้แต่งไหมก็บอกแต่งชุดก่อนนะมันไม่สมศักดิ์ศรีไม่เหมาะเขาบอกให้แต่งงานใหม่เราก็แต่งงานใหม่ นี่พวกเขาก็เชียร์กันไหมมานั่งคู่กันก็เชียร์จุ๊บน้อยจุ๊บหน่อยก็ เราอายแล้วอายุมันเยอะแล้วเนาะมันไม่เหมือนตอนวัยรุ่นหรอกแต่งงานมันก็ดีอ่ะนี่ จะจูบเมียใหม่ก็รู้สึกเขินๆนะคนเยอะอยู่เนาะ
ครับ
ก็อ๋อจูบก็จูบ <laughs> จูบ นี่ก็ บอกว่านั่นแหละทำพิธีเสร็จแล้วเนี่ยทำพิธีเสร็จแล้ว แล้วก็แขกก็พากันกลับบ้านแล้วก็แจกข้าวแจกของพากันกลับบ้านแค่นั้นแล้วก็ตื่น
อ๋อฝันไม่ยาวเท่าไหร่
ไม่ยาวเท่าไหร่หรอก
ครับ
แต่ก็ตื่นเต้น <laughs> ได้แต่งงานใหม่
ฝันรอบนี้ของพี่ปุ่นก็คือฝันแตกต่างกว่าทุกฝัน
ครับ
ที่ผ่านมา
ครับ
แล้วก็เป็นฝันครั้งแรกด้วยใช่ไหมพี่เนาะ
ครับไม่เคยไปกับเมียเท่าไหร่
ฝันใน ครับในฝันลักษณะแบบนี้ก็คือตัวพี่ปุ่นฝัน ว่ามีคนมาเต็มบ้าน
ครับ
บ้านหลังไหนนะครับพี่
บ้านนี่แหละบ้านเลขที่41นี่แหละ
ก็คือบ้านเลขที่41
ครับ
ก็คือคนน่ะมาเต็มบ้านมีทั้งแขกผู้หลักผู้ใหญ่
ครับ
ที่รู้จักแล้วก็ไม่รู้จักใช่ไหมพี่
ครับครับ
ครับก็คือในความฝันเนี่ย พี่ปุ่นเห็นคนที่เป็นหมอสูตรหมอสู่ขวัญเนาะ
พอสุขวัญ
ครับแล้วก็ มีพี่มด แฟนพี่ปุ่นเนาะ
ครับ
ก็คือนั่งอยู่ตรงนั้นด้วย
ครับ
และพี่ปุ่นก็โผล่เข้ามา
ครับ
ครับเขาก็เลยว่าถามว่าพี่ปุ่นไปไหนมาคนเขารออยู่เยอะแยะ
ครับ
แล้วพี่ปุ่นเลยถามว่า รอทำไมเขาบอกว่าก็จะแต่งงานใหม่ให้แต่งงานใหม่
แต่งงานไหนเราก็ไม่รู้เขาทำพิธีอะไรเนาะ
ครับ แต่พี่ปุ่นก็ยังเข้าใจว่า แต่งไปแล้วแล้วจะแต่งทำไมอีก
ครับ
แต่เขาบอกว่าให้แต่งใหม่
แต่งใหม่
ครั้งแรกมันไม่สมศักดิ์ศรี
ครับ
มันดูแบบไม่เหมาะสม
ใช่เหมือนนักมวยชกไม่สมศักดิ์ศรีอ่ะ
ครับครับ รอบนี้ก็เลยให้แต่งใหม่แล้วก็เขาก็ดึงพี่ปุ่นลงไปนั่ง
ครับ
แล้วหมอสูตรหมอที่เขามาทำพิธีเนาะ
ครับ
เขาก็ให้พี่ปุ่นเนี่ย จูบพี่มด
เชียร์กันพากันเชียร์แหละ
ครับพี่ปุ่นก็รู้สึกอายด้วย
ครับ
ในความฝัน
ครับ
มันก็เหมือนเรื่องจริงเนาะพี่ที่พี่เล่า
เหมือนเรื่องจริงใช่
ครับ หลังจากนั้นก็จูบได้จูบไหมพี่ในความฝัน
ได้จูบอยู่
ได้จูบด้วย
ครับ
แล้วก็ทำพิธี แต่งงานใหม่
แต่งงานใหม่เสร็จ
ครับ
แล้วแขกก็พากันกลับบ้าน
ก็มีประมาณนี้
ประมาณนี้
อ๋อรอบนี้ฝันเห็นแฟนตัวเองด้วยเนาะพี่เนาะ
ครับโอ้
ครับ
<laughs> ไม่เคยเจอ
ครับ <coughs>
ถึงจะอยู่ด้วยกันนะแต่ไม่เคยฝันเห็น
ครับ
นานมากน้อยมากที่จะฝันเห็น
อ๋อครับครับ อืมถ้าฝันแบบนี้พี่ปุ่นจะตีเลขยังไงครับพี่
ก็ตีอายุกันที่บ้านนี่แหละ
ก็คือบ้านเลขที่41
ครับ
ครับแล้วผู้หญิงผู้ชาย
ก็ ไอ้แฟนนะอายุ49
ครับ ครับ
เราอายุ53
ครับ
และผู้หญิงผู้ชายใช่ไหมแต่งงานก็จะเป็นไอ้ผู้ชายก็5เนาะผ
ครับ ครับ
ู้หญิงก็4
อ๋อก็คือพี่ปุ่นจะเอาแค่นี้
ครับ
ก็คืออายุพี่มดก็49ปีครับอายุพี่ปุ่นปีนี้ก็53
ครับ ครับ
ครับพี่ปุ่นเกิดพ.ศ. 2515
15
ครับ แล้วพี่มดอ่ะพี่
ก็จำไม่ได้นะพศเขาอะ
แต่จำได้แต่อายุ
ครับ
ครับ49
ครับ
ครับแล้วก็ระวัง46ไปด้วยเนาะ
ครับ
ครับ ยกตัวเลขให้ท่านผู้ชมดูนะครับพี่ อันนี้ก็คือแนวทางตัวเลขของพี่ปุ่นครับท่านผู้ชม
ครับ
พี่ปุ่นจะตีใส่บ้านเลขที่เพราะว่าบ้านของพี่ปุ่นหลังนี้ในความฝันก็คือมีคนมาเต็มบ้านไปหมดครับท่านผู้ชมครับก็เหมือน
เต็มครับ
มางาน ก็คือมางานมงคลเนาะ
มงคล
ครับ ก็ น่าจะเป็นสิ่งที่ดี
ดี
ครับแล้วก็เป็นฝันเป็นมงคลด้วยเพราะเราได้แต่งงานกับคู่รัก
ครับ ครับ
ที่เป็นคนที่เรารักจริงๆอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ครับ ก็คือพี่มดเนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับ ก็คือบ้านเลขที่41ผู้หญิงผู้ชายพี่ปุ่นตีเป็นเลข5กับเลข 4ครับแล้วก็49ก็คืออายุของแฟนพี่ปุ่นก็คือ49แล้วก็53ก็คืออายุของพี่ปุ่นเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ครับพี่ปุ่นเกิดพ.ศ. 2515ครับท่านผู้ชม
15 ครับ
ครับ ก็มีประมาณนี้
ครับ
<coughs> ปริศนาที่ซ่อนอยู่ก็วิเคราะห์ออกมาหมดแล้วเนาะพี่เนาะสำหรับตัวพี่ปุ่นเองครับ
ครับ
หรือว่า ถ้าท่านผู้ชมได้ดูคลิปนี้เนาะ
ครับก็มีไอ้อย่างข้องใจตรงไหนใช่ไหม
ก็ ครับ
อย่างเช่นพศตรงนี้ก็เอาให้ หาค้นหาเอาเองก็แล้วกัน
ครับ
ครับ
โอเคเพราะว่าผมถ่ายคลิปผมก็ถ่ายแบบเรียวๆเลยครับท่านผู้ชมก็คือยังไม่ได้ฟังเรื่องราวความฝันของพี่ปุ่นเลยครับ
ครับ <laughs> มาถึงว่าบรรยากาศมันได้
ผมก็ถ่ายเข้ามาเลยครับ
<laughs> ครับ
ก็เลยไม่ได้เรียบเรียง เรื่องราวเกี่ยวกับอายุเกี่ยวกับอะไรก็ให้พี่ปุ่นพูดแล้วก็เขียนลงเลยเนาะ
เอาเลยครับ
ครับโอเคครับก็มีประมาณนี้
ครับ
ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่ปุ่นเล่ามาก็ให้ท่านผู้ชมช่วยตีช่วยวิเคราะห์ตัวเลขหน่อยครับ
ครับ
ว่าฝันแบบนี้จะตีตัวเลขอะไรได้เพิ่มเติมได้บ้างเพราะว่าความฝันในรอบนี้อาจจะแม่นก็ได้ครับเพราะว่าถือว่าเป็นฝันที่ดีเนาะพี่ปุ่น
ครับ ครับ ครับ
ครับ ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ เสร็จจากนี้แล้วจะไปไหนต่อครับพี่กลับบ้านหรือว่ายังไงครับ
ก็จะไปบ้านผู้ใหญ่ไปเซ็นเรื่องเกษตรกรก่อน
อืม
ที่ทำนา
ใช่ใช่เพราะว่าช่วงนี้บ้านเราเขาก็ให้ไป ตรวจดูรายชื่อเนาะ
ครับ
ครับเซ็นแล้วก็ใครที่ยังไม่ผ่านก็ให้ดูรายชื่อ
ครับ
ก็ลงทะเบียนให้พร้อม
ครับ
ครับ โอเคครับก็มีประมาณนี้เนาะพี่เนาะเพราะว่าแดดก็มาแล้ว
ครับ ใช่พอดี
ครับ มีอะไรจะพูดเพิ่มเติมอีกไหมครับพี่
ก็ขอให้ FC ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้สมมุ่งมา่ปรารถนา ทำกิจการใดก็รวยๆเฮงๆปังๆทุกท่านครับสาธุ
ครับสาธุครับขอบคุณครับ
ครับ